สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเรา Channel StepPLAY นะครับ แล้วก็อยู่ในเกมมือถือ Goddess of Genesis นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ทำไกด์ในเรื่องของการแนะนำเกี่ยวกับพวกแพ็กเกจโปรโมชั่นของทางเกมนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนในกลุ่ม community แล้วก็ในคลิปเกมนี้อันเก่านะครับที่มีถามว่าเติมแพ็คไหนดีนะครับผมเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าหลายคนมากๆนะครับ คือนี่เป็นเกมแรกเลยที่มีคนมาถามเรื่องแพ็กเกจกับผมเยอะมากนะครับ เกมอื่นนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ โอเค อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เลยนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นตัวละครใหม่นะครับ ตัวเก่าเนี่ยผมเล่นตัวเก่าแหละ แต่ว่าตัวเก่าเนี่ยแพ็กเกจมันหายไปแล้ว เพราะว่าวันเวลาจำกัดของการปล่อยขายแพ็กเกจเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ เห็นปะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเวลา สิบสาม วัน หรือคือ สิบสี่ วัน สองอาทิตย์อ่ะ นี่คือเวลาที่แพ็กเกจพวกเนี้นะครับมือใหม่พวกเนี้ยจะหายไป คือมีเวลาให้คุณเนี่ยสองอาทิตย์นั่นเองนะครับในการที่จะซื้อหรือคว้าแพ็กเกจพวกนี้นะครับมาไว้ใน ไอ ดี ของเรานะครับ ถ้าคุณไม่ซื้อมันก็จะหายไปแล้วก็เปลี่ยนแพ็กเกจอื่นไปอะไรอย่างนี้นะครับ และแน่นอนว่าเซิร์ฟหลักของผมตัวละครหลักที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันก็หายไปแล้วนะครับ ก็เลยทำคลิปมาแนะนำไม่ได้ โอเค ก็มาแนะนำกันเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่มีงบเยอะงบน้อยก็สามารถจะเติมได้ ก็ดูกันไปนะครับว่าเงินของเราเนี่ยพอที่จะซื้อกี่แพ็กเกจนะครับ มามาดูกันที่แพ็กเกจแรกนะครับ ก็คือแพ็ควายุบัวแดงอันนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่าคุ้มค่ามาก เพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยราคา ยี่สิบเก้า บาท แล้วคุณจะได้เจ้าไพ่ทาโร่ทองในสามใบ แต่หลักๆแล้วที่มันเจ๋งเลยก็คือคุณจะได้ตัวละครอย่างฮัตโตริฮันโซนะครับ กับตัวละครนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่เซิร์ฟนอกผมเคยเจอมาแล้วเขาใช้เป็นตัวรอง ตัวหลักก็เคยนะ แต่ว่าผมเจอคนที่ใช้เป็นตัวรองแล้ว damage แม่งโหดสัสๆเลยนะครับ ประมาณนั้น คือนางใช้ได้ดีมากๆกับตัวนี้นะครับ skill โอเคเลยนะครับ ซึ่งก็เห็นว่ามีหลายคนปั้นอยู่นะครับ แนะนำกันมาหลายคนเลยนะครับ ว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าปั้นอยู่เหมือนกันนะครับ หลักๆ ยี่สิบเก้า บาทก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าที่ได้คุ้มก็จะเป็นพวกไพ่ทาโร่ทองหรือฮัตโตริฮันโซนะครับ ก็หลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบเก้า บาทว่าถูกมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบบแพ็กเกจเติมเงินครั้งแรกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันถูกมากนะครับ อ่า กระโดดเข้ามานะครับ ข้าม แปดสิบเก้า ไป ข้าม สองร้อยเก้าสิบเก้า ไป มามาที่แพ็กเกจนี้ครับ ไอ้สองแพ็กเกจนี้ผมจะไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจืด ผมมองว่ามันจืด หลักๆคือคุณจะได้แค่ไพ่ทาโร่ไอ้เจเนซิสเนี่ย ผมว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บวกกับเงินที่เราจะเสียไปได้แค่การ์ดนี้มาสุ่มกาชา มันก็เอมมันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ จากมุมมองผมนะ แต่ว่าแพ็กเกจที่คุ้มๆเลยนะครับ ก็คือนี่ครับของวิเศษของผู้พิพากษานะครับ แพ็กเกจนี้ราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า ถือว่าสูงเอาเรื่องนะครับ แต่ว่าความคุ้มค่าของมันนั้นก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะ เพราะว่าคุณจะได้เจ้านี่มาครับ เป็นเขาเรียกว่าไงอะ แตรหรือ horn หรือเรียกอะไรนะนะครับ ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันสามารถจะเพิ่มพลังงานให้กับคุณเนี่ยสองจุดนะครับ พลังงานในเกมนี้ค่อนข้างสำคัญมาก เพราะว่ายิ่งคุณมีพลังงานมากเท่าไหร่ ตัวละครของคุณก็สามารถจะใช้ท่าไม้ตายใช้ skill ต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นเท่านั้นได้บ่อยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ คุณสามารถจะเอาเจ้าแตรเนี่ยไปใส่กับตัว support ตัวอื่นตัวไหนก็ได้นะครับในทีมของคุณนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยผลิตพลังงานให้คุณเนี่ยเพิ่มอีกสองจุดนะครับ ซึ่งมันเป็นไอเทมที่โคตรดี แล้วยิ่งคุณเอาเจ้าไอเทมชิ้นนี้นะครับไปใส่กับอลิสนะครับ มันจะยิ่งทำให้ในทีมของคุณเนี่ยเพิ่มพลังงานได้แบบโคตรโกง คือเรียกได้ว่ามาถึงอ่ะทีมของคุณเนี่ยคุณสามารถใช้ skill ได้ทั้งหมด สามถึงสี่ skill ได้เลยอ่ะ คือดีไหม คือสามารถอัด skill แบบ skill ใหญ่ skill ต่างๆที่แบบแรงๆอ่ะอัดใส่ศัตรูได้แบบย้ำๆๆเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากศัตรูที่อาจจะใช้ skill ใส่เราได้แค่สอง skill เท่านั้นเองอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราสามารถใช้ได้ถึง สามถึงสี่ skill เลยนะครับขึ้นอยู่กับพลังงานแต่ละตัวว่าตัวนี้กินพลังงานเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับอันนี้คุ้มครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดกัดฟันซื้อได้ก็แนะนำเลยนะฮะก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของแพ็กเกจนะครับในหน้านี้ที่เหลือก็ไม่แม่แล้วที่เหลือมันเป็นแบบ ธรรมดานะครับเนี่ยเห็นปะนี่พวกนี้มองข้ามไว้เลยนะครับผมแนะนำว่าสองตัวนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับใครที่เป็นมือใหม่แนะนำเลยเพราะว่ามันจำกัดเวลาแล้วก็หายไปด้วยนะต่อไปต่อไปเพื่อนๆมาที่คำว่าสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับอันนี้เลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมแนะนำให้มาซื้อกันเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆครับอย่างเช่นอันดับแรกก็เป็นพรแห่งเทพีคุณจะเห็นว่าพรเทพีเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างก็รับทันทีเลยครับเพชรหกร้อยกับรับทุกวันวันละหนึ่งร้อยเป็นเวลาสามสิบวัน อ่าสามสิบวันคุณก็จะได้ทั้งหมด สามพัน เพชรนะครับรวมหกร้อยก็กลายเป็น สามพันหกร้อย นะครับกับราคาสามร้อยบาทถือว่าโอเคนะครับกับการได้เจ้าเพชรพวกนี้มานะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วคุณยังจะได้พวกสิทธิพิเศษอื่นๆอีกนะครับพวกเนี้ยจำกัดรางวัลสูงชายฝั่งสตาร์ไลท์บวกสองไอ้พวกไอ้พวกนี้นะครับหอสมุดอะไรต่างๆเนี่ยไปอ่านกันเอาเองนะครับมันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าแพ็กเกจนี้เนี่ยมันยังเอาไป combo คู่กับพวกอีเวนต์ได้ด้วยนะครับคุณมาที่อีเวนต์ตรงนี้ครับมาที่เทพนักรบหญิงมาแล้วตรงนี้นะครับซึ่งไอ้แพ็กเกจสองเก้าเก้าเนี่ยมันก็จะมา combo กับในส่วนนี้ด้วยครับทำให้คุณเนี่ยสามารถจะปลดล็อกในส่วนตรงนี้เห็นปะซื้อพรแห่งเทพีเห็นไหม เมื่อคุณซื้อมาแล้วครับคุณก็สามารถจะรับเจ้าเศษของวาเคลี่นะครับสามสิบชิ้นได้เลยนะฮะนี่ครับเปิดดูก็ดูครับนี่ซื้อพรแห่งเทพีนะครับนี่มันก็จะมีอีเวนต์ตรงนี้มาให้ด้วยต่อมาเราดูที่พรแห่งนิรันดร์นะครับสำหรับพรแห่งนิรันดร์นี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมเนี่ยแนะนำให้ซื้อมากกว่านะครับเพราะว่าพรแห่งนิรันดร์เนี่ยคุณจะได้เจ้าตั๋วอันนี้นะครับมาสุ่มกาชานะครับจะได้สัปดาห์ละห้าใบเปิดใช้งานสิทธิพิเศษเพียงครั้งเดียวมีผลตลอดชีพโหเป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่าเรียกว่าน่าจะที่สุดในเกมแล้วมั้งครับซึ่งทุกสัปดาห์เนี่ยคุณจะได้เจ้าเนี่ยทีละห้าใบห้าใบห้าใบนะครับและแน่นอนว่ามันอยู่กับคุณเนี่ยยาวนานนะครับไปจนตลอดเลยครับเห็นปะมีผลตลอดชีพคือง่ายแพ็กเกจซื้อครั้งเดียวจบแล้วก็ใช้สิทธิพิเศษที่เราได้รับมาจากอันแพ็กเกจเนี่ยเรื่อยๆยาวๆเลยนะครับและนอกจากนั้นมีอะไรกันรับทันที bubble chat แล้วก็ได้สัญญาดวงดาวอะไรอีกมูลค่ารวมกับ แปดพันแปดร้อย เพชรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าคืออะไรนะครับเมืองพลังกายเลยอีกอย่างโมคูเก็บโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้นะฮะแพ็กเกจนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับและเมื่อคุณซื้อเจ้าพรแห่งนิรันดร์เมื่อกี้นะครับคุณก็จะสามารถได้รับแพ็กเกจนี้ด้วยนะครับนี่เป็นอีเวนต์สัญญาดวงดาวนะครับซึ่งเจ้าอีเวนต์นี้นะครับมันจะให้เจ้าของรางวัลเนี่ยให้คุณเนี่ยตามเลเวลของเรานะครับเมื่อเลเวลของคุณเนี่ยอัปเกรดขึ้นมานะครับตามที่มันกำหนดเนี่ยคุณก็จะได้รับพวกของพวกนี้เลย นะครับและถ้าเกิดคุณเนี่ยไปรับพรแห่งนิรันดร์ด้วยนะครับคุณซื้อเจ้าพรนิรันดร์นี้มานะครับคุณก็จะได้เจ้านี้ด้วยนะครับเพชรทีละสามสิบ หกสิบ สองร้อยสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยเห็นปะ เออคุณจะรับตรงนี้เพิ่มด้วยปะมันมีกรอบเกี่ยวกับพรแห่งนิรันดร์เพิ่มนะครับถ้าเกิดคุณซื้อแพ็กเกจนี้นะก็เท่ากับว่า คุณจะได้เพชรเข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆสะสมอีกนะครับ และนอกจากนั้นมันก็ยัง combo กับเทพนักรบหญิงด้วยนะครับทำให้คุณเนี่ยได้เศษของเทพนักรบหญิงอย่างวาคารี่มาอีก สามสิบ ชิ้นนั่นเองนะเป็นเศษนะฮะ อ่า นี่ครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมมาแนะนำในส่วนของแพ็กเกจที่เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดในเกมแล้วนะครับ ซึ่งอันอื่นนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครมีเงินเหลือพอใช้อะไรก็ไปซื้อแพ็กเกจอื่นเอาแล้วกันนะครับ แต่ว่านี้เป็นแพ็กเกจที่เรียกได้ว่าคุ้มแล้ว ถ้าเกิดจะอยากจะเติมเงินในเกมเพื่อที่จะมาซื้อของอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบกันในเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถจะ Download Game นี้มาได้จากใน Store เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม community ก็สามารถจะเข้ากลุ่มได้ด้วยนะครับ เรามีกลุ่มด้านใต้คลิปนะครับ รวมถึงใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช anel ของ StepPLAY อย่าเพียงแค่ดูนะครับ ฝากกดติดตามช anel StepPLAY เอาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปเกมหน้าครับ บ๊ายบายครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเติมเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้บริการของทาง Razer Gold ได้นะครับก็กดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะ search ไปใน Google ก็ได้ว่า Razer Gold นะครับอ่ะหลังจากที่เราเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วนะครับเราก็สามารถจะดูวิธีการเติมเกมนี้ได้ครับเขาก็จะมีอธิบายไว้อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถจะกดคลิกที่ปุ่มเติมเงินนะครับเขาก็จะพามาหน้านี้ครับเราก็เลือกประเทศไทยไปนะครับเราก็เลือกช่องทางการเติมเงินที่เรียกได้ว่าตามสะดวกของเพื่อนๆได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นการชำระแบบหักผ่านบัญชีธนาคารนะครับหรือว่าจะชำระแบบ True Money Wallet ก็ได้นะครับหรือจะเป็นบัตรเงินสด True Money ก็ได้หรือจะเป็นแบบพวกบัตร One to Call อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งบัตรเงินสด One to Call ก็มีให้เหมือนกันนะครับก็มีหลากหลายช่องทางให้เลือกเลยนะครับก็ลองเข้ามาเติมมาจิ้มกันดูนะครับถ้าเกิดไม่ทราบอะไรตรงไหนติดตรงไหนก็สามารถจะทักไปถามทีมงานของทาง Razer Gold ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำวิธีการเติมเงินของทาง Razer Gold ออกมาแบบฉบับเต็มๆให้ดูกันนะครับว่าเติมเงินยังไงชำระเงินยังไงนะครับอันนี้เผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้เลยจริงๆนะครับอ่าเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับกับการเติมเงินกับทาง Razer Gold นะครับก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะว่าเขาไม่มีการขอ ไอ ดี Password ของเราไปเพื่อเข้าไปเติมเงินเกมครับซึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นการ add ของเข้าไปใน ไอ ดี ของเราเลยนะครับเป็นระบบที่เรียกได้ว่าดีลกับทางค่ายเกมมาแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ